กับสบายดีพี่น้องเบิดสุหมองสุบอดว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว กับสบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆพี่น้อง อากาศก็มืดครึ้ม ฝนกำลังจะตกค่ะ มื้อนี้เฮาอัน ได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้องมีคุณแม่ใจดีเพิ่นให้จัด ปลาใบเลี้ยงทีมเกี่ยวเขาบ้านหลังสีเขียว แล้วก็ของหวานพี่น้องอาคิงข้ามซอยคุณยายเห็นไหม
สบายดีป่าลุง
สวัสดีงามๆ
สบายดีป่าลุง
สายบาลุงยังบ่เห็นหน้าตาเลยคิงข้ามคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ คิงข้ามซอยแม่ยายเห็นยัง แกะกล้วยพี่น้อง ถ้าแม่กำลัง หั่นฟักทองีพี่น้อง
สบายด พี่น้อง
หั่นฟักทอง
กำลังหั่นอัน
คิงข้ามสิเห็ด
เห็ดของหวาน
เห็ดหวานสาคูใส่
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เห็ดหวานไปเลี้ยง
กล้วย
บ้านหลังสีเขียวพี่น้องกำลังเห็ดกับ
เลี้ยงเบิดทุกคนแหละ
สาวคิมคำ
<laughs> ในบ้านเลยพี่น้อง คิงคำ จะแซ่บบ่พี่น้อง
กูอะไรก็เลี้ยงบ่
หวานสาคูหม้อยักษ์ค่ะพี่น้องฮักกวนสาคูแล้วต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮักกำลังรอให้ เย็นเลยค่ะก็สิ เอาน้ำตาลเอายังลงนะพี่น้อง รอให้สาคูผุก่อนพี่น้อง ต้มสองถุงพี่น้องได้หม้อใหญ่ปานนี้ เต็มหม้อเลยจ้า อันสีเลือหม้อเลยพี่น้องเขาสิเทใส่กระซ้ำเลย พอยังหลายโพดโพพี่น้อง อันนี้กระพักเขาเตรียมไปบ้านหลังสีเขียวพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินกันแล้วแต่พี่น้องเขาเตรียมไปให้แล้ว เพิ่นสินึ่งเพิ่นสิลาบกันแล้วแต่เพิ่นเนาะ อันนี้สิเป็นปลาพี่น้อง สิบกิโลเขาสั่งให้พ่อค้า จัดการมาให้เรียบร้อย สิบกิโลค่ะ พอๆกันนะพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินอยู่บ้านหลังสีเขียวเนาะ ปลาสิบกิโลพี่น้อง ตอนนี้ทำแม่กำลัง พานกล้วยพี่น้อง กับฟักทองค่ะ เอาไว้ใส่สาคูนะพี่น้อง รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สีเห็ดเพื่อนแย่ให้เลยพี่น้อง ใส่กระมังพี่น้อง รอให้ผุก่อน จังหน่อยเฮาสีอันเอาปลาไปให้บ้านหลังสีเขียวเพิ่นเตรียมไว้แล้ว ว้าวพี่น้องเฮ็ดแต่แซ่บบ่จ้า
แล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้แล้วแล้ว
เหลือแต่ใส่กะทิพี่น้อง เหลือแต่ใส่กะทิ
อ่าเถิงบักละลายน้องแสมสิกินเนาะ
สองห่อได้นี่พี่น้อง แต่เครื่องกระซ้ำบักใหญ่ อันทาทานฮัลโหลให้นั่นมันก็สิผุขึ้นกว่านี้พี่น้องก็เพอเต็มกับซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่เขาว่าเสียไปบ้านหลังสีเขียวแต่เขาเสียปลาไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยววานเขาสิกลับมาเอาใหม่ ก่อน เพิ่นสิกินข้าวเขาสิไปเอามามาเอาพี่น้อง
มา
เสียปลาไปให้เพิ่นก่อน
มันจะเต็มกับซ้ำบ่
มาหอดบ้านหลังสีเขียวแล้วพี่น้องสวนผักเพิ่น
โทรศัพท์ก็ถ่ายคลิปให้อีลุงเด้อนี่
มาเพิ่น เสร็จขับปุ้นนะติมิน
อะไรของเรามาแล้ว สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยมันคือใส่เสื้องามใช่มัน
บอก คุณแม่ เสียงเปลี่ยนเด้อเด้อเสิร์ฟไลน์
บ่จะใกล้มึงได้เฮ้ย
ขอขอบคุณขอขอบคุณคุณแม่ลายเด้อสำหรับปลานินจากโลเจ
สิบโล
ฮะ สิบโลของมานะบ่
จ้า ของหวานน้ำอีกหมอใหญ่
ขอบคุณอะไรเด้อคุณแม่นอนสำหรับอาหารเที่ยงมื้อนี้เนาะโอ้เสียงแหบแหบของหวานพ่อ
ของหวาน ของหวานรวม
จากโลนะ
ของของหวานนะสองโลหมอบักใหญ่นี่เนี่ยหมอนี่
หมอหนึ่งบ่ ขอบคุณมากเลยคุณแม่เด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอยู่เป็นลมโพลมใจลูกหลานแล้วก็เผื่อมีงานด่าอีกนะขอบคุณลงนานคุณแม่เด้อเสียงแหบ
<laughs>
แต่จริงแบบ กินนั่นน้ำโคกก็มึงสามจ่อมาเลย
อ๋อ
ไม่ได้นอนเมื่อคืนนะ
อันนี้ก็ร้านสาว
สบายดีพี่น้อง
ได้พี่น้องอันนี้ก็เป็นพรัก
ฮะ
แต่บ่ฮู้ว่ามันมีหลายเมนูคุณแม่เพิ่นว่าจักเพิ่นตกลงยังบ่ได้แม่น้องเทนว่าจะเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
บ่ทันได้กินของเขาเศร้าแล้วนี่ไทยก็เราพัดเขากินอยู่นี่
ได้
ได้จะเป็นสิบโมงแบบนี้แล้วเบียกมาเสามาแม่เห็นยัง
โอเค เฮาก็ยังบ่ทันได้กิน เพราะว่าเฮาน่ะก็ตื่นมาก็เฮ็ดซักคู่หวานเรียบร้อยแล้วก็
ขอบคุณอะไรคุณแม่นะอุ้ยตื่นตันแห้งเนาะ
มา
มีอันคุณยาย support ครั้งแรกเข้ามาโรงเรียนเด้อ
ครั้งแรก
ปกติกะ มีแต่ทางนั้นท้องน้องใต้เนาะ
แม่นอันนี้เป็นครั้งครั้งแรกผ่านแม่น้องเทนเลยค่ะ
คุณยายใจดีกับอันนี้ อันนี้คือว่า support แม่ แต่สิว่าเอ้ยวันเกิดนี่ก็ตื่นตันแห้งอีหลีโอ้เครื่องเครื่องบกเครื่องน้ำคุณแม่เลย
อันคุดเผื่อฮะในเด้อค่ะนะ คุดเผื่อเอื้อยในเด้อ
โปดโพเนาะ
เอื้อยเสียมือเห็ดแจวน้อยหนึ่งมาลายดอก นี่เด้นะ ร้านสาวทองรูปปลานิน ใส่กระซ้ำไว้
ใส่กระสอบมาให้แม่ให้คุณแม่เห็นบ่
อืมให้คุณแม่เห็นนะการสิบกิโลค่ะ
นี่นะ ก็ไทยเป็นซองนั่นกระสอบนั่นก็ได้เลยเจ้
บอเวลาเอาเห็ดมันก็สิได้แบบสบาย
เหมือนมันตายแล้วสะ
เรียบร้อยมาละค่ะ
อืม
เรียบร้อยถอกลงไปจังหวัดดีทบไปจ้ะ
หนูรู้หน้าที่ค่ะ
จ้ะ
สิดิ้นจังได้เนาะ
อืมเจมปานปานหนึ่งมะนาวเนาะเจ
แม่นอยากกินปลาหนึ่งมักนาวกะจัดไปมื้อนี้คุณแม่เพิ่นว่าคนงานบ่หลายแม่น้องเคนว่า
บอคุณแม่บอกว่า ยานฝนมันตกนะ
อ้อย
ก็เลยบ่ได้เอาคนงานมื้อนี้
ก็เลย มื้อนี้ก็มีแต่พวกผู้ชายมาหมัดแล้วก็คนเขา ถ้าว่าสีเขียวเขาเขาเจ้าว่ามันสีแห้งฝนน่ะนี่
หลายเมนูขนาดข้าวปุ้นน้ำหวาน
บ่เป็นหยังเขาก็
ปลาหนึ่งมักนาว
อยากเข้าตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ตัวคุณแม่ไผสิกินเบิดเนาะเห็นว่าก็ได้ตั้งสิบโลเนาะ
แม่นนั่นแหละ เอาไว้แบบแม่นแม่นเฮ้ยเพราะว่าเฮาหลายอย่างเฮาก็
อืม แต่จริงอันหนึ่งตั้งสี่หาโตก็ได้หนึ่งมะนาวมาจึงว่าเนาะเพราะว่ามันมีหลายเมนู
บ่เฮ็ด แม่น
คุณแม่แกงหน่อไม้นี่มีคนพาหน่อยนี่กะ
ไปไปหาหน่อยเฮ้ย
อันเมตา
อ๋อ
อืม คนใดอยากกินแกงหน่อไม้ก็กินเนาะเพราะว่าเมนูลาเขาอยู่แล้วสดร้อนๆนะนะลวกโควิดลงไปในคอนี่
แม่น เสียงแม่น้องเทนจนบ่มีแล้วพี่นะ
เลี้ยงแห่บ่เสิร์ฟเสิร์ฟไอติมเขาซองเถื่อเนาะเลี้ยงหายเลย
ว่านี่นะ
มาได้ก็เอื้อยเจ้าอยากได้หัวข่าเขาบอก
อ่า มีบ่
เฮามีอะไรหัวข่าเฮาหลายๆมันบริจาคของเจ้า
เอามาให้เด้อมื้อน่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่น
โอ้มือบ่มีลงแล้ว
ถ้าบริมาก็สิผากมา
ขอบใจหลานสาว ฝากติดตามซ่องเพิ่นเด้อพี่น้อง ซ่องใดก็
ส่องสาวรถจะหน้าพี่น้อง
สาวรจนา
ชีพัดและอัน
ว่าแต่ทำมันเสียงนี่เลย
กำลัง มามาใส่แหน่มีหยังแหน่สิพัดให้นี่
แต่ละกินนะกินข้าวนี่แม่
นี่บ่นี่ เออเรื่องมืออื่นบางทีเฮาสิตัดไว้มาสู่แกง
มีไว้อีก
ฉันเฮาสิบ่ได้เกี่ยวข้าวได้ยังพังอยู่มา
เออยังพัง
อืม
น้องแคทเห็นนะ
ชีเห็นน้ำขับปุ้น
น้องแคทอยู่บ้านฮะละเกี่ยวติ
พังพล
พังพ้นมา
พังพลมาพังพลเมื่อซะก่อน
จังสิเกี่ยว
อันนี้ก็คือการอะไรยังพังนั่นแหละยังว่า โอ้ย
เมืองในขีบก็ได้ว่าเพิ่นอารดเกี่ยว ฮะเราหน้าน้องแคทเนาะ ที่ได้ได้เพิ่นว่าหน้า
หน้าข้าเจ้าพี่น้อง
หน้าหน้าเข้าเจ้า
ไปถ่ายซื่อๆ
ขออนุญาตใช่ไหมขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่ขอเลยค่ะไปถึงก็จัดเลย
ป้าอาบ่อยู่บ้านนนคูนนะคือเห็นเที่ยวไปทางนั้นเลยเลยนะ
ป้าไปเอาบัวญี่ปุ่น
อ่าเอื้อยบอกใคร
หน้าหน้าหญ้าแล้วนะแล้วไป
อืม
มันโทรเอา
มื้อนี้ก็ไล่เมนูเหลือเกิน
ก็บ่เห็ดเบิด
แม่นก็บ่เฮ็ดเบิดแล้วเห็นเนาะ
อืม มันหลาย แม่นกินมือใหม่ แม่นกินมือเกี่ยวเขามือใหม่
คือแม่
พ่อวัน
ตื่นมาทำใจแห้งเลยคุณแม่เอ้ย แค่มันสุดว่างเขาอยู่นะ
ป้าเฮ้ย เห็ดมาอย่างแซ่บๆเลยเด้อเฮ้ย
ซื้ออยู่สายปานปักช่อง
บ้านเฮาอยู่เด้เพื่อนนางอัน นาริน ซื้อยังปักสองบ้านเฮาก็มีแล้ว
หมดแรกกันนะว่าไปปักช่อง
บ่เฮาไปไป ที่แรกว่าสิเข้าในเมืองพอดีอะ เฮาซื้อฟักทองน่ะได้พี่น้อง คุณแม่แถวหมู่บ้านมีเฮาก็เลยไปซื้อนำผู้เพิ่นปลูกขายนะ ก็เลยบ่ได้ไปว่าซื้อฟักทองที่แรกว่าสิไปซื้อฟักทองซื้อผักเข้าในเมืองเนาะ
ไปซื้อแม่เธอ
ไปซื้อในบ้านไผได้มาฝากเฮ้ย
เอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเลย
ไผเอามาให้เฮ้ยนี่
เมื่อกี้ตาเมมิน
ฟักทอง
เมมินมาให้ แม่เธอ
เออ
กูว่ายังมาคิดค้างกูเลยไปแบบเหี้ย มึง มึงไหลมึงเลยอย่างเด้อ
แท่นต้มน้ำยังนี่
เออเรียกเขาจะเก็บตบ
ข้าวปุ้นนะ
น่ะมันอืม
สิโซซีมือพี่น้องสิพัด
ถาม ถามเสือว่าวอะไรได้เธอ
ข้าวสู่เสี่ยวแม่น้องเทนกินเพิ่นอาจจะกินซีมือเฮา
ไม่สิขาดกันแล้วเนาะ แม่เดี๋ยวพัดเองอยู่แล้วนี่
รับ รับรอง แซ่บค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากกันเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่สำหรับอาหารสองมื้อมื้อนี้เนาะ สิบโลเท่ากับพี่ให้คนงานเมื่อก่อน
แม่ ตั้งสิเฮ็ดกิน
ที่มันหนึ่งไก่เสี่ยว
<laughs>
เอาเนาะมันกินบ่เลย
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
แม่น ให้น้องแคทมาก่อน <laughs>
มาแค่เมื่อก่อน
น้องแคทบ่เมื่อน้องแคทหูอะไรเด้
อ้าว
น้องแม่น้องเทนกับบัญจีก็ลาว่าว
ขอบคุณหลายๆคุณแม่เด้
ลาแล้วพี่น้องขอ เอฟซี
อ
ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยลูกหลานจะได้สบายไปอีกอ่ะ คุณหลานจ้า
<laughs> แม่นขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อคุณแม่ ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อค่ะไปแล้วพี่น้องสบายดีจ้า